สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องใหม่นะฮะฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ เสือพามานะครับ เสือพามานะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะมาใส่บาตรเนาะนะฮะก็เป็น กิจประจำวันนะฮะเป็นกิจวัตรประจำวันที่เสือพาไปนะฮะจะมาใส่บาตรนะฮะแต่วันนี้มาในนามช่องเสือพามานะเดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันนะครับ
เพราะว่าฝนตกหลายวันนะคะก็เลยทำให้เกิดยุงเยอะ คุณขวานนะคะคุณขวานก็น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักค่ะ
ค่ะเร็ว ยายจะวิ่ง
อ่าช่างพงใส่บาตรด้วยนะคะโอ้โหน่ารักมากเลย เห็นไหม สมอนนะคะ นี่ค่ะแม่คำใสนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะใส่บาตร ตอนเช้า
สาธุสาธุร่วมกันนะครับ
สาธุนะคะเอฟ ซี ทุกท่าน
สาธุสาธุร่วมกันนะครับผมนะฮะ
สาธุค่ะ สาธุนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับผม
หลวงตา หลวงปู่ นะคะ นี่ค่ะทุกวันทุกวัน อ่า Good morning แม่ Good morning ช่างพง
Good morning.
ค่ะ นี่ค่ะเราก็ทักทายคุณแม่นะคะคุณแม่แกก็จะเอาข้าวเหนียวให้พวกเรากินตอนเช้าๆนะคะ
เอาจบ
อ๋อไม่ใช่
กินเลย
ค่ะจบแล้วค่ะ นี่ค่ะอ่ามาดูนะคะบริษัทบริษัทมนโอม
มะขาม
นี่ค่ะ
ขนุน
บริษัทมนโอมมาแล้วนะคะ
มะขามขนุนเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยว่ะนั่นน่ะ
มะขามกับขนุนนะครับมะขามกับขนุนนะครับเขาเล่นกันสนุกสนานมาก
ปล่อยเลย
นี่ค่ะตัวน้อยนะคะ
เลยนะครับ อยากออกอยากออก
อยากออก
หนูอยากออกหนูก็อยากออกแล้วคนเยอะๆหนูอยากเล่นด้วย
อ๋อตูมตามโดนปิดช่องสงสารมากๆอ๋อตูมตามโดนปิดช่อง
ขอออกหน่อยขอออกหน่อย
อ่า วันนี้เช้ามาเทศ
ดูบริษัท
นี่ค่ะบริษัท
อีก
ตรงนี้
มนโอมนะคะโฮมทรัพย์จำกัด
เคยออก
นะคะลุงบอกว่าถ้าใครมีสินค้าอะไรก็ให้เรามาไลฟ์สดตรงนี้ขายของนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีป้าย
ออกตัวนี้นะแต่ว่าออกไม่ได้
สุดยอดมากเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
บ้านสวยงามมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยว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 เป็นความแล้วก็พรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนเราก็ได้รับน้ำมนต์เรียบร้อย
นะคะ ปลุกเสกเรียบร้อย
ใช่ครับ
จากพระอาจารย์ผล
ใช่ครับ
นะคะ สวยไหมคะ เอฟ ซี ทุกคน
ครับสวยงามมากครับ
อยากโชว์นะคะอยากโชว์
อยากออกอยากอยากออกสื่อ
ป้ายสวยงามมากนะครับมนโอมโฮม
อ๋อไปก๊อปปี้คลิปเขามาลงช่องตัวเอง
โชว์นะคะ พอเห็นแม่
มะขามกับขนุน
อ๋อจ้ะ
คำใสแล้วก็โอ้โห
นะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ
จะขี่ค้อกันเลยเหรอ
ย เอ้ยเอ้ย
โชว์นี่โอ้ยไม่เอา
สวยไหม
อืม
ป้ายสวยไหม
ฉันจะโชว์ก่อน
สวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะสวัสดีคุณจา
ก็แย่งกันนะคะทุกคนก็
ก็ยังไม่ได้กรวดน้ำ
หลงครับ
เขา
เลย
คุณสิริยานะพี่หน่อยนะฮะสวัสดีครับ
ก็แย่งกันนะคะ มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ
สวัสดีครับพี่ต้นนะคะ
คุณสิทธิศักดิ์สวัสดีครับ
โอ้โห จะทำอะไรจะทำ
ขอโทษครับพี่เสือ
โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะ
อะไรอยากออก อยากออกโอ้ชิงเลยนะคะ
นะครับนี่นะครับโอ้ยอยาก
คุณสำเนียง
ก็
ออกมากเลย
นะคุณ
ชิง
นะครับ
สมจิตนะฮะคุณสมจิต
กันเอาหน้านะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
นะครับ คุณมอมแคทแคท
นั่นเห็นไหมคะ
พี่สิทธิศักดิ์บอกอรุณสวัสดิ์
อุ้ยอุ้ยร้องเพลง
คุณแดนะฮะ
จากแม่น้ำอึ้งยง
เลยนะ อุ้ยร้องเพลงแล้วนะ
รับชมจากจังหวัดตราด
กดดันแล้ว
นี่
ขอบคุณ
พอเห็น
ครับ
ครับ
ยังจะสู้ๆจากเป็นกำลังใจให้จ้ะขอบคุณค่ะ
กล้องแล้วก็ร้องเพลงอุ้ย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  อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
พี่ยุพดียินดีกับลุงป้าด้วยจ้ะ
อื
ไลฟ์อยู่
ม
มาเข้า
ไลฟ์อยู่อย่าเสียงดัง
พี่พรพิมลสวัสดี
อะไรจะขนาด
มาเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ
ยาวยาว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับอย่าลืม
no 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 เดี๋ยวติดตามในช่อง อุ้ยอยากออกอยากออกอยากออก
อย่าลืมนะครับดูคลิปดูไลฟ์สดให้ต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
อยากออกไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะคะไม่เอานะคะ ไม่เอา
สักคนละสามนาที
โอ
วันนี้ก็นะฮะอยาก
้
อืม
ที่
เริ่มออกไปตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะสักคนละสาม
ตะกุยตะกายอะ
เรามาร่วมยินดีนะฮะระหว่าง
นาทีรวมถึงการ ดู โฆษณาให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ร้องเพลงแล้วนะครับร้องเพลงแล้วนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
โอ้โหอยากออกอยากออก อุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
แล้วก็รวม ถึง
bye bye ก่อนนะคะ bye bye ก่อนนะคะ
สละเวลามาสักคนละสามนาที
bye bye จ๊ะเอนะคะจ๊ะเอนะคะ
นี่ครับ
นะร่วมยินดีกับมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดกันนะครับผม ในโอกาสที่นะฮะวันนี้นะฮะก็ เป็นวันที่สดใสนะฮะในยามเช้านะฮะก็นำความสวยงามมาฝากทุกท่านกันนะครับ ใส่บาตรแล้วก็ขอพรองค์ปู่นะฮะ เหมือนเดิมทุกวันนะพี่เสือก็จะชอบพามาตรงนี้เนาะนะฮะขอพรองค์ปู่กันครับผมนะฮะ สาธุสาธุสาธุนะฮะสาธุร่วมกันนะครับ